สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาทานข้าวนอกบ้าน <laughs> ก็คือวันนี้ค่ะก็คือเป็นวันทำงานแล้วทีเนี้ยมีสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะก็เลยทำให้อ่าศูนย์อาหารค่ะปิดค่ะก็เลยต้องห่อข้าวมาทานเองนะคะแล้วก็ในร้านก็ไม่ได้มีแบบว่าพื้นที่ให้นั่งทานก็เลยต้องแบบว่ามาทานในรถนะคะคือพื้นที่ส่วนตัวแบบส่วนตัวมากคือในรถเลยนะคะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็มีเนี่ยค่ะข้าวเห็นไหมเอ่ยก็จะมีเนี่ยค่ะมีข้าวมีไส้กรอกมีผักนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะนี่แจ่วปลาร้าบองปลาร้าบอง <laughs> ภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไงไม่รู้ค่ะก็จะมีนี่แคบหมูหิวข้าวแล้วเราทานข้าวกันเลยนะคะอ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะตักแบ่งออกมาทาน <laughs> อันนี้ก็คือราดกับข้าวใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือทานได้เลยนะมันเข้ากันไหมเนี่ยแจ่วปลาร้าบองกับไส้กรอก ไส้กรอกชีส <laughs> ก็ได้อยู่นะคะอร่อยนะตั้งแต่ทำคลิปกินมายังไม่เคยลงคลิปแบบกินข้าวเลยค่ะอันนี้เป็นคลิปแบบว่าทานข้าวคลิปแรกเลยนะคะเนี่ยทำงานในยุคโควิดนี่มันนะยากลำบากกันทุกคนแต่ก็ต้องสู้ๆกันนะคะคือทุกคนลำบากลำบากหมดไม่ใช่เราคนเดียว <laughs> แจ่วปลาร้าบองอร่อยมาก แม่น้องเภสัชทำส่งมาให้จากที่บ้าน อร่อยมากค่ะ ต้องแบบขอบคุณคุณแม่มากๆเลย ส่งเสบียง <laughs> ส่งข้าวส่งน้ำ ถั่วพูค่ะ ถั่วพู ลืมแคบหมู <laughs> แครอทหวานนะคะ หวานมาก ก็อิ่มแล้วนะคะสำหรับมื้อกลางวันของเรานะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ.